ถ้าตายเพราะจิตดวงนี้ลงนรกจริงๆ นี่ไม่รู้ว่าตัวเองลงนรก ความจริงพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ ผู้ใดใครก็ตาม ถ้าเข้าใจว่าตายแล้วจึงตกนรก ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หลงอยู่ คนหลงเป็นอย่างนั้นนะอานนท์ ความจริงคนจะไปตกนรกจริงๆนั้น มันต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย เห็นไหม จึงชื่อว่าเข้าใจอย่างถูกต้อง อันนี้ตัวเองนี่กัดฟันโมโหไม่พอใจอยู่ยังไม่รู้ว่าจิตของตัวเองนั้นอยู่ในขุมนรก น่าสงสารไหม บางทีถ้าเกิดกับพระพระก็ตกนรก จิตนะ ร่างกายเป็นพระแต่จิตอยู่ในขุมนรก ถ้าเกิดกับแม่ชี ร่างกายเป็นแม่ชีแต่จิตอยู่ในขุมนรก เกิดกับได้กับโยมก็เหมือนกัน สมเด็จพ่อแสดงไว้ชัดเจนในคิริมานนทสูตร ถึงขนาดนั้นคนเราก็ชอบโกรธ แต่ตัวเองบอกว่าไม่ชอบกูไม่ชอบ กูไม่ชอบ คำพูดน่ะนะกูไม่ชอบ แต่ว่าไม่เอาออกยังรักษาความโกรธนั้นไว้อยู่โง่ไหม โง่ไหม ย้ำอีก เห็นไหม ถ้าผู้ใดเข้าใจดังที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ พอหงุดหงิดปุ๊บก็รีบเอาออกเพราะจิตมันอยู่ในขุมนรก ถ้ารุนแรงขึ้นแสดงว่าลงนรกขุมใหญ่ เห็นไหม ท่านเรียกว่ามนุษย์สเนริยโก ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตจิตใจอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรก จะเรียกว่าตกนรกทั้งเป็นนั่นเอง เห็นไหม ไม่ว่าใครก็ตามส่วนมากก็เคยเป็นกันทั้งนั้น หลวงตาผู้พูดอยู่นี้ก็เป็น สมัยก่อน บวชตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดูดิ คุณเคืองใจ ไม่ใช่ธรรมดา มีคราวหนึ่งหลวงตาขุ่นเคืองใจมากอันนี้พูดเรื่องความโง่ของหลวงตาให้ฟัง พอบวชเข้ามาแล้วได้หนึ่งพรรษา พอออกพรรษาแล้วคิดว่าจะสึกนะนะออกพรรษานะ แต่ไม่รู้เป็นยังไงมันยังไม่ไม่ได้สึก มีพ่อใหญ่คนหนึ่งในฐานะเป็นลุง เรียกว่าผู้อุ้ยโคเห็นไหม นี่เรื่องจริงนะนี่นะ หลวงตาเนี่ยอยากจะขยาย เขตวัดออกไปอีกสักนิดเพราะมันแคบ มันเป็นทางเก่าของชาวบ้านเขา ไปไปมามา พอหลวงตาปรารภเท่านั้นผู้อุ้ยคงจะได้ยิน ก็เลยปรารภกับคนอื่นนะนะ ไม่ได้เด็ดขาด เพราะทางเส้นนี้ มันเป็นเส้นทางเก่าของโบราณ จะมาปิดได้ยังไง ถ้าปิดจริงๆนะ กูบ่เงิดเพิ่นว่า หูจักบ่เงิดบ่ ถามหมอเด้อผู้ใดบ่จักเงิด ถ้ากูตายกูก็บ่ได้เงิดพระดอกว่าซั่น นิมนต์พระวัดเดินมามาติกาก็ได้ มีคนมาพูดให้หลวงตาฟังหลวงตาก็เป็นนักพระใหม่อยู่ พอได้ยินปุ๊บ ไม่สำรวมหูเลย มันกระแทกเข้าถึงใจเลย เห็นไหม นี่เรื่องกรรมฐานทั้งหมดนี่นี่ พอได้ยินปุ๊บแทนที่จะนึกมาที่หูได้ยินหนอได้ยินหนอ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันกระแทกเข้าถึงจิตเลย โอ้พ่อใหญ่ พ่ออุ้ย อายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วมันจะอยู่โดนปานใด ที่ถาเบิง คันพระอุ้ยนี่ตายจ้างก็สิบ่ไปเฮือน หลวงตาโกรธ ถ้าแต่ผู้อุ้ยให้ผู้อุ้ยตายบัดนเห็นบ่ นึกขึ้นมาเวลาใดก็ตาม มันโกรธทันที เรื่องความโกรธหลวงตายิ่งโมโหร้าย เรื่องความโกรธ ก็นึกอยู่อย่างนั้นนะ พ่อใหญ่ก็ไปวัดทุกวัน ทุกวัน ในศักดิ์เป็นลุง แต่ก่อนแต่ก่อนนั้นหลวงตาไปบิณฑบาต ได้ขนมได้กล้วยได้อะไรมาพอฉันเสร็จแล้วก็ อุ้ยอุ้ยขนมอุ้ย อุ้ยอุ้ยกล้วยอุ้ย เอาอันนั้นบ้างอันนี้บ้าง มอบให้ผู้อุ้ยผู้อุ้ยก็ดีอกดีใจ แต่เมื่อหลวงตาได้ยินว่าพ่ออุ้ยพูดอย่างนั้นพ่อใหญ่นะพูดอย่างนั้น หลวงตาแล้วไม่พูดกับพ่อใหญ่เลย เคยให้กล้วยก็ไม่ให้ เคยพูดด้วยก็ไม่พูด เคยให้อะไรก็ไม่ให้ รอวันพ่อใหญ่จะตาย ความรู้สึกมันเป็นถึงขนาดนั้น เห็นไหม อยู่กันไปอยู่กันไปก็อยู่อย่างนั้นแหละ พ่อใหญ่ก็ไปวัดถวายภัตตาหารทุกวัน ทุกวันความโกรธครูบาอาจารย์ ลูกเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย มันโหดร้ายทารุณ มันปิดตาบังใจของคนทั้งโลก ไม่ให้รู้คุณของคน น่าคิดไหม พระอุ้ยไปจะหันทุกวันพ่อใหญ่ไปถวายภัตตาหารทั้งเช้าทั้งเพลทั้งเช้าทั้งเพล ยังไม่รู้จักคุณของพ่อใหญ่เลยดูที่ความโกรธมันครอบงำจิต อันนี้มันเข้าทางหูนะ และไม่ยอมเอาออกอีก ในที่สุดทีนี้พูดสรุปนะ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม ท่านก็เลยจัดงานปริวาสกรรมในบุญเข้ากรรมนี้แหละ เหมือนวัดใหม่สันติสุขพระครูสังฆรักษ์ประวิตรพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยม จัดขึ้นมาเนี่ย แต่ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอท่านก็เลยทำเอกสาร ส่งทุกวัดในเขตอำเภอศรีสงคราม ให้เจ้าอาวาสไปเข้าปริวาสกรรม เห็นไหม เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมอันดีงาม เอาไว้ นิมนต์ทุกวัด แต่พอดีไม่รู้เป็นยังไง หลวงตาก็คิดว่าจะสึกแต่มันยังไม่สึกเท่านั้นเอง เจ้าอาวาสหลวงปู่อุ่นท่านไม่สบาย ท่านก็เลยเรียกหลวงตาไป ไปแทนผมหน่อยนะ ผมป่วยผมไปบ่ได้ ไปเข้าปริวาสกรรมอยู่ที่บ้านทบ วัดศรีสงคราม เจ้าคณะอำเภอมันเฮ็ดหนังสือมา หลวงตาก็เลยเรียนหลวงปู่เจ้าอาวาสว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรครับ ผมไม่ไปหรอกครับ ท่านก็ขอร้อง ไปแทนผมหน่อย อันนี้เป็นเอกสาร ทางการคณะสงฆ์ ไปแทนผมด้วย พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีก ในที่สุดหลวงตาก็เลยตกลงเอาไปก็ไปวัน ก็เลยมีโอกาสไปปฏิบัติธรรม เห็นไหม มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม ที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อบัญชาท่านสอนไหว นิ่งไหว นิ่งไหวนิ่งท่านสอน ถ้าขยับตัวก็ไหวไหวไหวถ้าหยุดก็นิ่ง ท่านสอนอย่างนี้ และท่านก็เทศ โดยเฉพาะแล้วภาษาอีสาน เวลาเรียกลูกกรรมมาวัดมาไอมา บอกวัดอะไรต่างๆเนี่ย พูดเป็นภาษาอีสานหมดเลย ขออาราธนานิมนต์เจ้าพระคุณทั้งหลายทั้งปวง จงขยายลีลาไฟฟ้าออกจากนั้นลงสู่สันมนมตุตนทุกองค์พระคุณที่ท่านเจ้าข้า ยังประทับใจถึงบัดนี้ สี่สิบกว่าปีแล้ว ขออาราธนานิมนต์เจ้าพระคุณทั้งหลายทั้งปวง จงขยับเข้ามาตำตับจงขยับเข้ามาตำต้อยยับเข้ามาทีละหน่อยหัตถบาทตำจน บททุกตนทุกองค์พระคุณที่ท่านเจ้าข้า แม่ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันไพเราะ เสียงท่านยิ่งเย็นหลวงพ่อเพชร หลวงตาก็ปฏิบัติตามนั้น พอท่านเทศถึง บทใดบทหนึ่งโดยเฉพาะ บทที่เกิดความโกรธ ถ้าผู้ใดใครก็ตามโกรธใครก็ตามเกลียดใครก็ตามชังใครก็ตาม ขอให้เจริญเมตตา ท่านเทศ ปรารถนาดีต่อคนทั้งโลก เรื่องพ่อใหญ่มูลก็แวบขึ้นมาอีก มีแต่จะให้ตาย เห็นไหม มีแต่จะให้ตาย แล้วก็ก่อนมันจะลงก็ใช้เวลาตั้งนาน และเวลาท่านเทศเวลาใดก็เกิดขึ้นมาอีก โอ้เป็นทุกข์จริงๆความจริง แต่ว่าตัวเองก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับว่ามันสะใจอย่างนั้นแหละพอได้คิดว่าอยากให้เขาตาย ออกจากปริวาส วัดศรีสงครามอยู่สิบวัน แล้วก็ ไปบ้านขามเปี้ยใหญ่ ไปอยู่อีกสิบวัน แต่ท่าน นำปฏิบัติรู้สึกว่ามันเย็นจริงๆถ้านั่งรถบัสนี่ไปเนี่ย ถ้าเข้าบ้านหมู่บ้านใดก็ตาม ท่านจะนำคณะสงฆ์สวด ทานะปารมีสัมปันโนเนตังสยังโสคุโนภะคะวา ญาติโยมไม่เคยได้ยินได้ฟังออกมา ด้านหน้าบ้านแล้วก็ประนมมือ เห็นไหม ไปเผยแผ่พระศาสนา เข้าหมู่บ้านใดก็ตามก็สวด สวดบารมีสามสิบทัศ ลูกก็รู้สึกว่ามันประทับใจ เพราะบวชมาในพรรษานั้นมันก็ไม่ได้ค่อยฟังเทศ ทีนี้ก็เมื่อไปอยู่บ้านที่สองทีนี้ พอท่านเทศขึ้นมาว่าโกรธใครก็ตามเกลียดใครก็ตามเจริญเมตตานะขอให้เขาเหล่านั้นจะมีความสุขความเจริญพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแวบขึ้นมาแต่รู้สึกว่ามันเบาลง ทีนี้ออกจากนั้นก็ไปอำเภอปะปาก เมื่อไปอำเภอปะปากก็พยายามไหวนิ่งไหวนิ่งพยายามทำตามพยายามเพียรพยายามแผ่เมตตาให้พ่ออุ้ย เมตตาจริงๆครูบาอาจารย์ แม่ชีแม่พราหมณ์ ไอ้ความโกรธนี่มันดับลงได้ เห็นไหม ดับลงได้เลย เมื่อตั้งใจจริงๆทีนี้ ออกชื่อเลยขอให้พ่ออุ้ยมูล จงมีแต่ความสุขความเจริญสงบร่มเย็นในธรรม พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเถิด พอตั้งใจแผ่เมตตาจริงๆอย่างนี้ เอาบุญกุศลให้ผู้อุ้ยด้วย ความโกรธความเกลียดความเครียดหายวับออกเย็นขึ้นมาเลย อันนี้ถ้าผู้ใดมีความโกรธความเกลียดความเครียดใครก็ตามใช้หลักนี้ก็ได้ เมื่อหายแล้วทีนี้ ก็มีแต่แต่คิดถึงพ่อใหญ่จะกลับวัดละทีนี้ ก็เลยมานึกขึ้นมาโอ้ย กลับบ้านนี่เอา ฝ่ายผูกแขนไปต้อนผู้อุ้ยไปผูกแขนให้ผู้อุ้ยก่อนหลวงตาคิดอย่างนี้ แล้วก็กลับมา กลับมาวัด เมื่อมาถึงวัดแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาทีนี้ พ่ออุ้ยเราก็มาเหมือนเดิม มาจะหัน เมื่อมาจังหันมาถวายพระทหารเช้า หลวงตาเมื่อหายโกรธแล้วพอขึ้นไปศาลาเท่านั้นเอง เดินตรงไปหาพ่ออุ้ยเลย โอ้ยพ่ออุ้ย คือทอดพ่ออุ้ย ก็เลยเอาฝ่ายผูกแขนมาผูกแขนให้พ่ออุ้ยดูดิเวลาหายเกลียดหายโกรธ พ่ออุ้ยก็เลยพูดว่าโอ้ย เมื่อคืนนี่ ข้าน้อยรถฝันเห็น ฝันเห็นเนี่ยคู่ ว่าเอาน้ำมนต์มาพรมให้เย็น เย็นพะนะ เห็นไหม หลวงตาก็หาย พ่ออุ้ยท่านก็ได้รับบุญที่อุทิศส่วนกุศลในท่านท่านยังไม่ตายนะนี่ ทำบุญอุทิศให้คนเป็นๆย่อมได้อย่างนี้ เมื่อไปอยู่พระพิชโสภารามพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟัง ตั้งแต่สมัยหลวงตาคือพ่อของโยมหลวงพ่อนะท่านบวชเป็นภิกษุเรียกว่าหลวงตา ไปอยู่บ้านแก้ง อยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ว่า มันมีสองชื่อ บ้านเดียวกันแต่ว่าเป็นสองหมู่ขออภัยเป็นสองหมู่ บ้านแก้งกับบ้านเรืองอุดม หลวงตาซึ่งเป็นพ่อของหลวงพ่อใหญ่ ก็ไปพักอยู่ที่ เรียกว่าบ้านใต้ คือบ้านแก้งเหนือนั่นเอง เพื่อไม่ให้หลวงตาลำบากรับบอกวัดอะไรต่างๆ แต่เมื่อถึงวันพิเศษพิเศษเช่นวัน ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย บุญข้าวประดับดินหลวงพ่อท่านก็ทำบุญ นิมนต์พระเจ้าประสงค์มาบังสุกุล แล้วก็ถวายไทยทานอุทิศบุญกุศลไปให้ แม่ผู้จากไป แล้วก็อุทิศบุญกุศลเจาะจงไปให้หลวงตาที่ยังมีชีวิตอยู่ผู้เป็นพ่อ พอวันใหม่ขึ้นมาทีนี้ ฉันเช้าเสร็จ หลวงตาก็ขึ้นมา มาหาลูกชายคือหลวงพ่อใหญ่วัดพิษ โอ้ยพ่อครู เมื่อคืนนี่หลวงตารถ นิมิตเห็นสร้างใหญ่ มันหลดเอาง่วงเนี่ยไปอมเอาน้ำพ่นใส่หลวงตา เย็นเย็น เย็น เย็นวัด เย็นเฮาก็เมื่อนี่บ่หิวบ่กระหายอีหยังบ่เมื่อยบ่เพลีย จะเป็นดีพระครู หลวงพ่อก็เลยนึกในใจท่านเล่าให้ฟังนั้นเนี่ย ทำบุญให้คนเป็นก็ได้รับ แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่บอกนะ ว่าเป็นผลผลแห่งบุญที่ หลวงพ่อใหญ่คือลูกชายนี่ อุทิศเฉพาะไปให้ อันนี้คือทำบุญอุทิศให้แก่คนเป็น คนมีชีวิตอยู่ย่อมได้จริงๆถ้าตั้งใจทำจริงๆ ทีนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ปรารภต่อไปทำบุญให้คนตายก็ได้ ท่านก็เลยยกโยมแม่ที่จากไปแล้วนะ เมื่อบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลต่อกลางคืนมาก็นั่งภาวนา เมื่อนั่งภาวนาไป นั่งภาวนาไป มันจะเกิดนิมิต เห็น ก้อนเมฆใหญ่ อยู่ไกลๆแล้วค่อยไหลเอื่อยเอื่อยเอื่อยเข้ามา ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เมื่อใกล้เข้ามา พอสมควรแล้วก็ต่ำลง พอต่ำลงหลวงพ่อก็เห็นโยมแม่นั่งอยู่กลางก้อนเมฆใหญ่นั้น มีเทวดาอยู่ประมาณเจ็ดแปด ตน มากับโยมแม่ท่าน หลวงพ่อก็อืม ทำบุญให้คนตายก็ได้รับ มันเป็นนิมิตบอกเท่านั้นเลย อันนี้คือเรื่องบางเรื่องบางสิ่งบางประการ ทีนี้วกเข้ามาหา เรื่องราวที่หลวงตาปรารภไว้เนี่ย หลวงตาจึงเข้าใจว่าที่หลวงตาแผ่เมตตาให้แก่ผู้อุ้ยโค ผู้อุ้ยมูล พ่อใหญ่ก็ฝันเห็นว่าหลวงตามาแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ เย็นจิตเย็นใจ ก็เลยเข้าใจว่าโอ้ เราอุทิศตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ได้รับจริงๆเห็นไหมความโกรธหายหมดเลย อันนี้พูดถึงเรื่องความโกรธ ที่หลวงตาเคยเป็นมา เป็นทุกข์หนักพอควร แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรพอไปเจริญ ภาวนา หนึ่งเดือนเต็มหายเลย เห็นไหม หมดไปจากใจเลย อันนี้จึงอยากจะปรารภให้ฟัง ว่าเมื่อเราท่านทั้งหลาย เกิดความโกรธมาเราจะทำอย่างไร เอาออก หลักการเอาออกนั้นมันก็ไม่ยากเกินไปถ้ารู้ ถ้ารู้วิธีการ เหมือนกันกับคนมีปัญญานี่แหละ พอจับไฟปุ๊บก็รีบวาง ไฟมันก็ตกออกไป แต่คนไม่มีปัญญาคนโง่ พอจับปุ๊บ ไม่ยอมวางแล้วร้อนร้อนอยู่อย่างนี้ร้อนร้อนอยู่อย่างนี้ เขาเรียกว่าคนโง่ อันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาความโกรธมันเกิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ให้เอาสติ วางอารมณ์ทุกอย่างออกหมดนะ นึก ทีนี้ยกจิตมาที่ต้นจิต ใต้ราวนมข้างซ้ายตรงหัวใจเต้น ทำเป็นวงกลมเล็กๆเท่าเหรียญห้าเหรียญบาท กำหนดลงตรงที่กลางแห่งวงกลมนั้น โกรธหนอ ลงไป โกรธหนอลงไป โกรธหนอลงไป สำเนียกรู้ด้วย กายของเราสงบวาจาสงบนั้นคือศีล ตั้งสติ ไว้ที่ ต้นจิต อันนั้นคือขณิกสมาธิ สำเนียกลงไปโกรธหนอสำเนียกลงไปมันดับแป๊บ แล้วก็โกรธอีกดับอีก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  เห็นมันเกิดดับเกิดดับอยู่นั้นนั้นคือตัวปัญญา เมื่อตัวปัญญาเกิดเท่านั้นเองครูบาอาจารย์ตลอดผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ปัญญาจะละความโกรธเองไม่ใช่เรา เห็นไหม พอสำเนียกปั๊บโกรธหนอลงไปหายวับ โกรธอีกกำหนดอีกหายวับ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 ไปตามลำดับ มันจะหมดไปสิ้นไปสูญไปอย่างนี้อันนี้คือตทังคปหาน เห็นไหม วิธีละบาปวิธีเอาบาปออกจากจิต ทำอย่างนี้